เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ใช้ Facebook ชื่อภาสวิทย์การเทศค่ะได้โพสต์ข้อความในวันเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม โดยขอบคุณพลเมืองดีที่ปั่นรถจักรยานอาสาช่วยเคลียร์ทางค่ะนำหน้ารถพยาบาลขณะที่กำลังนำส่งผู้ป่วย ผู้โพสต์เหตุการณ์ดังกล่าวก็เป็นพนักงานขับรถพยาบาลเอกชนเล่าว่าขณะที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้ไปส่งผู้ป่วยขั้นวิกฤตจากโรงพยาบาลกรุงไทยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
พอระยะเวลาเคสแรกที่ผมไปก็ประมา ณชั่วโมงกว่าๆพี่ประมาณชั่วโมง พอเขา
ไปยังโรงพยาบาลกรุงไทยสาขาอำเภอเมืองปทุมธานีค่ะซึ่งขณะนั้นเนี่ยการจราจรติดขัดมากนะคะก็มีพลเมืองดีขี่รถจักรยานเนี่ยช่วยนำทางให้กว่า 5 กิโลเมตรค่ะก็ทำให้ไปถึงโรงพยาบาลปลายทางนั้นได้เร็วขึ้นไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะช้าไปกว่า 1 ชั่วโมงเพราะว่าผู้ป่วยในรถพยาบาลเนี่ยเป็นผู้ป่วยขั้นวิกฤตไปฟังเสียงพนักงานขับรถพยาบาลที่เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังกันค่ะ
กล้องมันซูมไหมพี่จากหน้าโรงพยาบาลเนี่ยมันคือการจราจรติดขัดมากครับก็มีพอออกจากโรงพยาบาลมาได้ก็มีพี่จักรยานครับปั่นมาตามมาครับ ก็มาขอบอกว่าให้ขับให้แบบว่าเหมือนให้เราขับตามเขาเดี๋ยวเขาคอยเคลียร์ทางอะไรให้เราครับ ก็เขาเคลียร์ทางจากหน้าโรงพยาบาลกรุงไทยไปถึงแยกสหกรณ์ผมสามารถล่นระยะเวลาครับในที่คนไข้สามารถใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ครับ คอยใช้ออกซิเจนเนี่ยพี่ล่นระยะเวลาไปได้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วครับที่เขาเคลียร์ทางให้เราครับ